ห้า มังคละวรรค หมวดว่าด้วยมงคล หนึ่ง อกุศลสูตร ว่าด้วย อกุศลกรรมเป็นเหตุให้ตกนรก พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมสามประการ ย่อมดำรงอยู่ในนรก เหมือนถูกนำไปฝังไว้ ธรรมสามประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง กายกรรม การกระทำทางกายฝ่ายอกุศล สอง วจีกรรม การกระทำทางวาจาฝ่ายอกุศล สาม มโนกรรม การกระทำทางใจฝ่ายอกุศล ภิกษุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมสามประการนี้แล ย่อมดำรงอยู่ในนรก เหมือนถูกนำไปฝังไว้ บุคคลประกอบด้วยธรรมสามประการ ย่อมดำรงอยู่ในสวรรค์ เหมือนได้รับอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ ธรรมสามประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง กายกรรมฝ่ายกุศล สอง วจีกรรมฝ่ายกุศล สาม มโนกรรมฝ่ายกุศล บุคคลประกอบด้วยธรรมสามประการนี้แล ย่อมดำรงอยู่ในสวรรค์ เหมือนได้รับอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ อกุศลสูตรที่หนึ่งจบ สอง สาวัชสูตร ว่าด้วยกรรมที่มีโทษเป็นเหตุให้ตกนรก ภิกษุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมสามประการ ละถึง หนึ่ง กายกรรมที่มีโทษ สอง วจีกรรมที่มีโทษ สาม มโนกรรมที่มีโทษ ละถึง หนึ่ง กายกรรมที่ไม่มีโทษ สอง วจีกรรมที่ไม่มีโทษ สาม มโนกรรมที่ไม่มีโทษ ละถึง สาวัชสูตรที่สองจบ สาม วิสมสูตร ว่าด้วยกรรมที่ไม่สม่ำเสมอเป็นเหตุให้ตกนรก ภิกษุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมสามประการ ละถึง หนึ่ง กายกรรมที่ไม่สม่ำเสมอ สอง วจีกรรมที่ไม่สม่ำเสมอ สาม มโนกรรมที่ไม่สม่ำเสมอ ละถึง หนึ่ง กายกรรมที่สม่ำเสมอ สอง วจีกรรมที่สม่ำเสมอ สาม มโนกรรมที่สม่ำเสมอ ละถึง วิสมสูตรที่สามจบ สี่ อสุจิสูตร ว่าด้วยกรรมที่ไม่สะอาดเป็นเหตุให้ตกนรก ภิกษุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมสามประการ ละถึง หนึ่ง กายกรรมที่ไม่สะอาด สอง วจีกรรมที่ไม่สะอาด สาม มโนกรรมที่ไม่สะอาด ละถึง หนึ่ง กายกรรมที่สะอาด สอง วจีกรรมที่สะอาด สาม มโนกรรมที่สะอาด บุคคลประกอบด้วยธรรมสามประการนี้แล ย่อมดำรงอยู่ในสวรรค์ เหมือนได้รับอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ อสุจิสูตรที่สี่จบ ห้า ปฐมคตสูตร ว่าด้วยเหตุให้ตนถูกทำลายสูตรที่หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย คนพาลผู้ไม่เฉียบแหลมเป็นอสัตบุรุษ ประกอบด้วยธรรมสามประการ ย่อมบริหารตนให้ถูกกำจัด ถูกทำลาย มีความเสียหาย ถูกผู้รู้ติเตียน และประสบสิ่งที่ไม่ใช่บุญเป็นอันมาก ธรรมสามประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง กายกรรมฝ่ายอกุศล สอง วจีกรรมฝ่ายอกุศล สาม มโนกรรมฝ่ายอกุศล คนพาลผู้ไม่เฉียบแหลมเป็นอสัตบุรุษ ประกอบด้วยธรรมสามประการ ย่อมบริหารตนให้ถูกกำจัด ถูกทำลาย มีความเสียหาย ถูกผู้รู้ติเตียน และประสบสิ่งที่ไม่ใช่บุญเป็นอันมาก บัณฑิตผู้เฉียบแหลมเป็นสัตบุรุษ ประกอบด้วยธรรมสามประการ ย่อมบริหารตนไม่ให้ถูกกำจัด ไม่ให้ถูกทำลาย ไม่มีความเสียหาย ไม่ถูกผู้รู้ติเตียน และประสบบุญเป็นอันมาก ธรรมสามประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง กายกรรมฝ่ายกุศล สอง วจีกรรมฝ่ายกุศล สาม มโนกรรมฝ่ายกุศล ละถึง ปฐมคตสูตรที่ห้าจบ หก ทุติยคตสูตร ว่าด้วยเหตุให้ตนถูกทำลายสูตรที่สอง ภิกษุทั้งหลาย ผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการละถึง หนึ่ง กายกรรมที่มีโทษ สอง วจีกรรมที่มีโทษ สาม มโนกรรมที่มีโทษ ละถึง หนึ่ง กายกรรมที่ไม่มีโทษ สอง วจีกรรมที่ไม่มีโทษ สาม มโนกรรมที่ไม่มีโทษ ละถึง ทุติยคตสูตรที่หกจบ เจ็ด ตติยคตสูตร ว่าด้วยเหตุให้ตนถูกทำลายสูตรที่สาม ภิกษุทั้งหลายผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการ ละถึง หนึ่ง กายกรรมที่ไม่สม่ำเสมอ สอง วจีกรรมที่ไม่สม่ำเสมอ สาม มโนกรรมที่ไม่สม่ำเสมอ ละถึง หนึ่ง กายกรรมที่สม่ำเสมอ สอง วจีกรรมที่สม่ำเสมอ สาม มโนกรรมที่สม่ำเสมอ ละถึง ตติยคตสูตรที่เจ็ดจบ แปด จตุถคตสูตร ว่าด้วยเหตุให้ตนถูกทำลายสูตรที่สี่ ภิกษุทั้งหลายผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการ ละถึง หนึ่ง กายกรรมที่ไม่สะอาด สอง วจีกรรมที่ไม่สะอาด สาม มโนกรรมที่ไม่สะอาด ละถึง หนึ่ง กายกรรมที่สะอาด สอง วจีกรรมที่สะอาด สาม มโนกรรมที่สะอาด บัณฑิตผู้เฉียบแหลมเป็นสัตบุรุษประกอบด้วยธรรมสามประการนี้แลย่อมบริหารตนไม่ให้ถูกกำจัดไม่ให้ถูกทำลายไม่มีความเสียหายไม่ถูกผู้รู้ติเตียนและประสบบุญเป็นอันมาก จตุถคตสูตรที่แปดจบ เก้า วันทนาสูตรว่าด้วยการไหว้ ภิกษุทั้งหลายการไหว้สามประการนี้ การไหว้สามประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง การไหว้ทางกาย สอง การไหว้ทางวาจา สาม การไหว้ทางใจ ภิกษุทั้งหลายการไหว้สามประการนี้แล วันทนาสูตรที่เก้าจบ สิบ ปุพพัณหสูตร ว่าด้วยเวลาเช้าเป็นฤกษ์ดีเป็นต้น ภิกษุทั้งหลายสัตว์เหล่าใดประพฤติกายสุจริตความประพฤติชอบด้วยกาย วจีสุจริตความประพฤติชอบด้วยวาจาและมโนสุจริตความประพฤติชอบด้วยใจในเวลาเช้า เวลาเช้าก็เป็นเวลาที่ดีของสัตว์เหล่านั้น สัตว์เหล่าใดประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตและมโนสุจริตในเวลาเที่ยง เวลาเที่ยงก็เป็นเวลาที่ดีของสัตว์เหล่านั้น ภิกษุทั้งหลายสัตว์เหล่าใดประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตและมโนสุจริตในเวลาเย็น เวลาเย็นก็เป็นเวลาที่ดีของสัตว์เหล่านั้น สัตว์ทั้งหลายประพฤติชอบในเวลาใด เวลานั้นชื่อว่าเป็นฤกษ์ดีมงคลดีสว่างดีรุ่งดีขณะดียามดีและบูชาดีในพรหมจารีบุคคล กายกรรมเป็นส่วนเบื้องขวาวจีกรรมเป็นส่วนเบื้องขวามโนกรรมเป็นส่วนเบื้องขวา ความปรารถนาของท่านเป็นส่วนเบื้องขวา สัตว์ทั้งหลายทำกรรมอันเป็นส่วนเบื้องขวาแล้วย่อมได้ประโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องขวา ท่านเหล่านั้นได้ประโยชน์แล้วจงได้รับความสุขงอกงามในพุทธศาสนาจงไม่มีโรคถึงความสุขพร้อมด้วยญาติทั้งมวล ปุพพัณหสูตรที่สิบจบ มังคละวรรคที่ห้าจบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ หนึ่ง อกุศลสูตร สอง สาวัชสูตร สาม วิสมสูตร สี่ อสุจิสูตร ห้า ปฐมคตสูตร หก ทุติยคตสูตร เจ็ด ตติยคตสูตร แปด จตุถคตสูตร เก้า วันทนาสูตร สิบ ปุพพัณหสูตร ตติยปัณณาสจบบริบูรณ์